ง่วงดีนะ นั่งหลับกันเป็นแถว นั้นเรายังไม่คุ้นชิน กับการตื่นเช้านะ ก็ง่วงเป็นธรรมดา อืม จิตเรามันชอบหลับ ชอบหลับชอบ เที่ยว ไม่เที่ยวก็หลับ มีอยู่สองอย่างนะ อันนั้น เรายังจับหลักไม่ได้ พยายามที่จะ จับหลักให้มันได้ เวลาที่มันง่วงมัน ฟุ้งขึ้นมาเนี่ยก็ต้องหาคำบริกรรมให้มันหน่อย หรือไม่ก็ รู้อารมณ์ให้มันบ้างถ้ามันง่วง ไล่ความรู้สึกไปตามร่างกายเรา ตามแขนตามขา หลังเท้าซ้ายหลังเท้าขวา ตามหน้าแข้งตามเข่า ไล่ไปไล่ความรู้สึกไป ตามร่างกายเราเนี่ย ถ้ามันง่วงมากนะ ลืมตาขึ้น ทำกรรมฐานให้มันกว้าง อีกทางหนึ่งก็ถ้ามัน ฟุ้งมากแล้วก็ ทำกรรมฐานให้มันแคบลง ใส่คำบริกรรมให้มันอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นนี่ พลังของการ ตื่นเช้าเนี่ยเราจะได้เปรียบคนอื่นเขา คนที่ประสบความสำเร็จส่วนมากก็คือคนที่ตื่นเช้านี่แหละ อย่างทิมคุกเนี่ย ซี อี โอ ของ Apple ใช่ไหม แกจะตื่นก่อนตีห้าทุกวัน นั้นคนรวยคนที่ประสบความสำเร็จส่วนมากก็จะตื่นตอนเช้านี่แหละ ตื่นมาอ่านหนังสือ ตื่นมา คิดวางแผน ถ้ามีคนสองคนเนี่ย คนหนึ่งตื่นเช้า คนหนึ่งตื่นสายเนี่ย คนที่ตื่นเช้าเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จได้มากกว่า เราอาจจะตื่นมา เขียนอะไรไว้สักอย่าง นะ ตอนเช้านี่พลัง ของสมองเรามันจะว่าง มันจะจดจำ ทำความเข้าใจได้ ง่ายกว่า ตอนที่สมองเราล้า ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามาอ่านหนังสือตอนเช้าจะทำให้เราจำง่ายนะ หรือว่าเราวางแผน เราเขียนไว้ในกระดาษสักสามเรื่อง ตอนเช้าเนี่ยนะ เขียนไว้สามเรื่องว่าวันนี้เราจะทำอะไร จะทำให้ เรามีแบบแผนของชีวิตเรา แล้วเราก็ทำให้มันได้ตามที่เราได้เขียนได้ตั้งหวังเอาไว้นั่นแหละ ถ้าเราตื่นสายมันก็ ทำให้การคิดวางแผนต่างๆ การทำงานต่างๆมันก็ได้ประสิทธิภาพลงไป หรือแม้กระทั่งที่เราฝึกอยู่นี่ก็เรียกว่าการ ตื่นมา โฟกัสกับตัวเอง นะ ใช้พลังไปในทางที่มัน เตรียมพร้อม นั้นช่วง หลังจากตื่นนอนหนึ่งชั่วโมงนี่จึงเป็นเวลาที่สำคัญของชีวิตเรามาก เป็นเวลาในเราเป็นเวลาที่เราเตรียมพร้อม เตรียมตัว ว่าเราจะทำอะไร ในวันนี้ พอเราตั้งใจเตรียมพร้อมเตรียมตัวแล้วนี่ก็ ดำเนินไป ตามที่เราได้ตั้งใจนั่นแหละ เด็กๆก็อาจจะ ตื่นมาทบทวนงาน การบ้านที่เราทำเมื่อคืน หรือว่าทำต่อยังไม่เสร็จอย่างเงี้ย เราก็ตื่นแต่ตอนเช้านี่แหละ ก็ถ้ามันเหนื่อยล้ามากก็เลือก ที่จะนอนเร็วแล้วก็ตื่นเช้า มันทำให้สมองเรามันเฟรชนะ มันสดชื่นมันไม่เหนื่อยล้า เพราะว่าทั้งวันนี่เราเหนื่อยมาทั้งวัน พอเราสังเกตไหมว่าตารางเรียนเราเนี่ยทำไมเขาเอาวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษภาษาไทยมาไว้ช่วงคาบเช้า เพราะอะไร เพราะคาบเช้านี่โฟกัสมันจะดี มันไม่หนักสมองมาก ถ้าเอาไปไว้คาบบ่ายเมื่อไหร่แล้วรู้สึกว่าโอ้มัน เหนื่อยล้าสมอง ที่จะทำความเข้าใจมัน นั้นวิชาหนักๆส่วนมากเขาก็เอามาเรียนกันตอนเช้านี่แหละ ทำให้เราพร้อม ทำให้ ร่างกายเรามันเตรียมพร้อมนะ พร้อมที่จะ เรียนรู้ อันนั้นอยู่บ้านเราเราอาจจะ ตื่นมานะเตรียมตัวเตรียมพร้อม มาทบทวนอ่านเรียนเขียนอ่าน หรือแม้กระทั่งระบบธรรมชาติในร่างกายของเรานะ มันก็เริ่มทำงาน ระบบลำไส้ระบบขับถ่ายต่างๆเขาก็เริ่มทำงาน นั้นถ้าเราฝึกตื่นเช้าได้ทุกวันนี่ก็ดี นะ อาจจะไม่ต้องถึงตี สองตีสามตีสี่สัก ตีสี่ครึ่งตีห้าเนี่ยนะ เด็กๆแต่ถ้า ผู้ปฏิบัติส่วนมากก็จะตีสามตีสี่นี่แหละนะ สามารถที่จะ ควบคุมตัวเองได้ มันไม่งัวเงียนะ อย่าว่าแต่พวกเรา ตื่นมา ช่วงนี้งัวเงียเลยนะ ในขนาด ผู้ที่ตื่นมานาน นะพระตื่นมาทุกวันอย่างเงี้ยบางทีมันก็ยังรู้สึกง่วง รู้สึกงัวเงีย เพราะว่าความ ฝึกฝนเนี่ยแหละความฝึกฝน มันไม่ใช่ว่าแค่ฝึกแค่อาทิตย์สองอาทิตย์ วันสองวันนะเดือนสองเดือนนะ มันฝึกจนมันคุ้นชิน ก็ว่าถ้าเราจะเป็นนิสัยเราจริงๆนี่ ต้องฝึกต่อเนื่องกันอยู่หกสิบหกวัน ถึงจะเปลี่ยน อุปนิสัยเปลี่ยน แฮบิตของเราได้ นะเปลี่ยนนิสัยใจคอ การปรับตัวของเราได้ มันต้องอาศัยทั้งโครงสร้างทาง กายภาพ แล้วก็ทางด้านจิตใจด้วย ถึงจะสามารถที่จะ ตื่นขึ้นมาได้จริงๆงั้นเริ่มต้นเราก็ต้องฝึกฝืนมันอย่างนี้แหละนะ ฝึกฝืนมัน พอฝืนมาฝืนไปมันก็จะไม่ต้องฝืนละทีนี้เพราะมันเป็นปกติของเรา งั้นเราทำให้มันเป็นปกติ นะเพราะนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็ฝึก ฝึกในการตื่นเช้านี่แหละ ตื่นดึกลุกเช้า ไม่ต้องรอว่าต้องให้เป็นผู้ อายุเยอะๆก่อนสูงวัยก่อนค่อยตื่นเช้าอย่างนี้ไม่จำเป็นนะ เราก็ฝึก ได้ เด็กๆก็ฝึกได้ ตื่นก่อนก็ได้งานมาก ตื่นช้าก็ได้งานน้อย ความเครียดความสะสมอะไรต่างๆมันก็ไม่มี เพราะว่าเราได้วางแผนได้เตรียมพร้อม เตรียมใจ เตรียม แก้งาน อะไรต่างๆไว้แล้ว นะ นั้นมันดีกว่า ดีกว่าในเราเตรียมพร้อมนี่แหละ งั้นถ้าเราทำอะไรเรารู้เหตุนะรู้เหตุของเรานี่ มันทำให้เราได้ประสบความสำเร็จได้ง่าย รู้เหตุว่าเออ เราทำอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นผลอย่างนี้ นี่คือการรู้เหตุ นะ รู้เหตุที่ คนที่จะประสบความสำเร็จได้บางทีเราก็ไปมองแต่ผลเขา แต่ว่าเราไม่ไปมองสิ่งที่เขาทำหรอก นะ อย่างบิลเกตอย่าง สตีฟจ็อบส์อย่างเงี้ย เราไปมองความสำเร็จเขานะ แต่ว่าเราไม่ไปเห็นการทำงานการ ตื่นตัวการแสวงหาความรู้ของเขา เขาแทบไม่จบมหาลัยเลย ไปเรียนก็เทอมสองเทอม ไม่ได้จบมหาลัย แต่ก็อาศัย ความใฝ่รู้ ความขยัน ความอดทนความภาคเพียรนั่นแหละ ก็มี นิสัยของเขารักในการอ่านแล้วก็ความมีวินัย วินัยในการรักการอ่านในการตื่นเช้าในการ ที่จะคิดวิเคราะห์ต่างๆมันก็เลยกลายเป็น สิ่งที่เขาทำเป็นประจำ นะระหว่าง แรงจูงใจนะ motivation กับ วินัยเนี่ยมันจะต่างกันนะ คนที่มี motivation มีแรงจูงใจเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับคลื่น คลื่นที่มันสูง ตอนแรกเนี่ยคลื่นมันจะสูง นะมีแรงจูงใจมากเราจะทำเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ว่าคลื่นเนี้ยมันก็จะค่อยๆลด attitude มันลง นะทำให้มันเล็กลงเล็กลง แต่จะผิดตรงข้าม ไม่เหมือนกันกับวินัย วินัยก็คือความที่ เรา ทำอย่างประจำสม่ำเสมอ นะตัว attitude หรือว่าตัวคลื่นของวินัยเนี่ยมันจะไม่สูงเหมือนกับ ตัวแรงจูงใจ มันจะอยู่ระดับกลางๆนี่แหละ แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันไปก็คือ ความสม่ำเสมอ ของ attitude ของ คลื่นนั้น นะเป็นเหมือนกับคลื่นมันจะเสมอกัน มีความ พัฒนามั่นคงต่อเนื่อง มันจะไม่เหมือนกับแรงจูงใจสักเท่าไหร่ ดังนั้นการมีวินัยนี่สำคัญ สำคัญก็คือความที่เรารู้จักที่จะ มีวินัยให้กับตัวเอง เวลาไหนควรทำอะไรอย่างเนี้ย เวลาไหนควร ตื่นควรลุกควรพักเรามีเวลาของเรา อย่างเราเล่นมือถืออย่างเงี้ย เราเล่นเนี่ยให้เรารู้เวลาเล่น เวลาไหนควรเล่น อ่ะสามสิบนาทีนี้จะเล่น นะแล้วก็จะเลิกเนี่ย ก็ไปทำอย่างอื่นอย่างเนี้ย จะดูโซเชียล สามสิบ นาทีนี้จะตอบข้อความ จะส่งงานอะไรต่างๆก็ทำให้มันเสร็จ ภายใน สามสิบ นาทีภายในหนึ่งชั่วโมง ที่เราตั้งใจเอาไว้ แล้วก็ออกจากมัน ออกจากมันไปทำอย่างอื่นได้ทำสิ่งที่มัน ได้คิดได้วิเคราะห์ได้ขยับร่างกายอย่างอื่นด้วย นะนั่นแสวงหาความรู้ได้หลายอย่าง ร่างกายเราเนี่ยมันต้องขยับเคลื่อนไหวแหละมันจึงแข็งแรงได้ จิตใจเราก็ มันต้อง มั่นคงมันต้องตั้งมั่นมันถึงจะแข็งแรงได้ อันนั้นร่างกายกับจิตใจนี่มันจะแตกต่างกันนะ จิตใจนี่ มัน ปกติก็คือมัน ชอบคิดนะชอบยึดชอบแบกไป นะ จะไม่เหมือนกับร่างกาย ร่างกายเนี่ยมันชอบวาง เวลาที่มันแบกของหนักเนี่ยมันไม่ค่อยอยากแบกหรอก มันอยากวาง อย่างพวกเราถือบาตรถือย่ามอย่างเงี้ยมันหนักเราก็อยากวาง นะถือกระเป๋าถืออะไรหนักๆเนี่ยถือไปไม่นานหรอก รู้สึกว่าอยากจะวางมันละ แต่จิตใจนี่มันชอบแบกไว้ ชอบแบกชอบยึดโดยเฉพาะอารมณ์นะ อารมณ์มันก็ชอบแบกชอบยึดเอาไว้ เราไม่อยากวาง เราไม่อยากแบกบางทีมันก็มันแบกเองมัน โดยเฉพาะความทุกข์ เหมือนพวกเราต้องไปเจออะไรอีกเยอะ ปัญหาอะไรอีกเยอะ เรื่องการงานเรื่องสัมพันธภาพ เรื่องการเงินเศรษฐกิจเรื่อง นู่นนี่นั่นต่างๆร้อยแปดพันเก้า นั้นก็คือสิ่งที่จิตมันจะเข้าไปยึด นะมันจะเข้าไปยึด มันยึดเองของมันนะ พอยึดมากทีนี้ สิ่งที่ตามมาคือความเครียดสะสม ถ้าเราไม่รู้จักวางฝึกวาง การฝึกวางไม่ใช่ว่าการคิดเอา ว่ามัน ต้องวางแล้วแหละ มัน วางได้แล้วเนี่ยนะมันมันคิดไม่ได้ มันคิดว่าจะให้วางไม่ได้ อันมันจะวางได้ก็ด้วยว่ามันฝึกที่จะไม่ยึดถือแหละ ไม่ยึดถือในอารมณ์นั้นๆแต่ว่าเราต้องมาฝึก ในความมีวินัยของเรา นะฝึกตื่นดึกลุกเช้าฝึก ที่จะ ทำให้สติมันเจริญขึ้นมาเป็นอัตโนมัติ นะฝึกความเป็นอัตโนมัติของสติขึ้นมา เพราะว่าสติมันจะไปช่วยตัดไม่ให้ใจมันยึดแบกถือ เป็นเหมือนกับเซ็นเซอร์เป็นเหมือนกับ สิ่งที่มันเป็นกำแพงนะคอยป้องกันจิตใจเรา นี่งั้นถ้าเรารู้เหตุถึงความสำเร็จอย่างนี้แล้วนี่ มันก็เป็นผลของมัน นะรู้ผลเราต้องสาวสาวเหตุไปหาผล หรือว่าเราดูคนที่ประสบความสำเร็จเราก็ สาวจากผลไปหาเหตุ นะ แล้วนอกจากนั้นก็รู้จักตนเองทีนี้ เรามีศักยภาพมากสักเท่าไหร่ มีความอดทนไหม ที่จริงคนเรานี่มี ศักยภาพมากมายเลยนะ อย่างเขาฝึกรีคอนใช่ไหม ฝึก มนุษย์กบนะฝึกอะไรต่างๆเนี่ยมันเกินขีด ความจำกัดความสามารถของร่างกาย แต่ว่าร่างกายมันก็อดทนได้ ยืนหยัดได้ นะด้วยการฝึกฝนนั่นแหละ ดังนั้น เราก็ ต้องรู้จักที่จะฝึกฝน ควบคุมจิตใจตัวเอง ถ้ามันง่วงก็ลืมตาขึ้นมา อย่าไปนั่งให้ท่ามัน นะ นั่งให้ท่ามัน มันก็ไปตามมันละทีนี้ ดังนั้นเราต้อง ฝึกให้มันดี มันไม่ดีก็ทำท่าให้มันดีเข้าไว้นะ น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกเขาอะ อย่างไรเราก็ได้ฝึกฝนตัวเอง ดูใจของตัวเองที่มันวุ่นวายไป วุ่นวายกับ รำคาญตัวเองกับความง่วงความเบื่อ รำคาญแมงไม้ที่มันมาตอมไตนี่ เราดูมันได้ไหม นะ เรา อยู่กับความคันได้ไหมอยู่กับความปวดได้ไหม ถ้าเราอยู่ได้อย่างเงี้ยมันก็สบาย ถ้าอยู่ไม่ได้นี่ เราก็อยู่กับคนอื่นไม่ได้ นะ ไปอยู่ที่ไหนเขาก็ ไม่ค่อย ชอบ นะเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่รู้จักที่จะอดทน โดยเฉพาะเราไปอยู่ในสังคมนะ เราไม่ได้อยู่คนเดียว มนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคม เราก็ต้องรู้จักปรับตัว รู้เหตุรู้ผลรู้จักตนเองรู้จักประมาณเอาวะ นะรู้จักประมาณตัวเอง บางทีเราก็ไม่ไปเปรียบเทียบเทียบเคียงกับคนอื่นเขา แต่ว่ารู้จักพัฒนาศักยภาพตัวเอง นะ รู้จักการนะรู้จักกาละ รู้จักการว่าเวลาไหนควรทำอะไร นะรู้จักบุคคล บุคคลที่เรา พูดด้วยอยู่ด้วย รู้จักชุมชนนะ ชุมชนที่เราจะไปอยู่ด้วย ที่เราอยู่ด้วยอยู่บ้านเราก็ต้องทำหน้าที่ให้ถูก ในความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกนะ ไปอยู่โรงเรียนเราก็เป็นนักเรียนเป็นคุณครูใช่ไหม ไปอยู่โรงพยาบาลเราก็เป็นคนไข้ใช่ไหม เป็นหมอพยาบาลไป นั้นทุกคนนี่ ล้วนแล้วแต่ ถูกสิ่งสมมุติเราเนี่ยเขา ยัดเยียดให้ ทำไปตามหน้าที่ เราก็แค่ทำหน้าที่ของเราให้มันถูกแค่นั้นเอง เรา เป็นอะไรก็ได้ หรือว่าไม่เป็นอะไรก็ได้ ฝึกที่อยู่กับมันอย่างนั้น นะฉะนั้นแล้วนี่ก็ ฝึกฝนตัวเองนะ ฝึกฝนพัฒนาตัวเองทั้งด้าน กายภาพภายนอก แล้วก็ทางด้านจิตใจ ภายใน นะ พออย่างยิ่งวันนี้นะหลังจากที่เรา ทำวัดนะสวดมนต์เสร็จเนี่ยเราก็ เตรียมนะไปบิณฑบาต อีกวันหนึ่งนะในหมู่บ้านนะ กลับมาฉัน ฉันเสร็จแล้วก็ ช่วยกัน เคลียร์ข้าวของต่างๆอะไรที่ เก็บไว้จาก แดดจากฝนเราก็เก็บไว้ หนังสือเบาะอะไรต่างๆก็ค้นขึ้นไปไว้บนศาลานั่นแหละ เอารถเข็นเอาอะไรค้นเก็บไว้ให้เรียบร้อย นะเผื่อฝนตกพายุมาอีกนะ อาจจะเกิดความเปียกความเสียหายได้นะ เก็บอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ ยก คณะไป นะ ร่วมกิจกรรมร่วมงานที่วัดวังหินนะนะ โดยเฉพาะในสังคมใน หมู่ใหญ่นั้น เราก็ต้อง ดูแลตัวเองพิเศษขึ้น ไม่ใช่ว่าจะไปร้องจะไปหยอกล้อกันจะไปวิ่งเล่นไม่ใช่นะ ก็ต้องมีความระมัดระวัง แม้กระทั่งออกมาจากกุฏิที่พักอย่างเงี้ยนะก็ควรห่มผ้าให้เรียบร้อย นะ ไม่ไปวิ่งล้อหยอกเล่นกัน พูดคุยกัน เพราะว่า งานทั้งพระทั้งโยมเขาก็จะมากันเยอะ นะเราก็อยู่เป็นที่เป็นทาง อย่าไปเดิน คุยกัน นะวิ่งชนญาติโยมอะไรอย่างเนี้ย นะ อย่างนั้นเนี่ยมันเกิดความไม่เรียบร้อยไม่งดงาม เดี๋ยวเขาจะบอกว่า ครูบาอาจารย์ไม่สอนไม่บอกไม่เตือน นั่นก็เราอยู่เป็นที่เป็นทาง แล้วก็ความที่มีจิตอาสานั่นแหละ อะไรที่เราหยิบจับช่วยกันได้ นะ เราก็ทำช่วยกัน นั่นไปอยู่นั่นอยู่ สี่ห้าวันนะนะ กว่าจะออกมาก็เสร็จงานนั่นแหละ ถึงได้ออกมา หรือว่าใครจะไม่ไปไหม มีใครจะอยู่ที่นี่ไหม นะ ดูพฤติกรรมแล้วก็ น่าจะอยู่ที่นี่นะพวกเราเนาะ ช่วยงานอยู่ที่นี่ดีไหม อย่างนี้ก็จะมีพระอยู่สองรูป มีหลวงตาอยู่สองรูป ดูแลวัดวา งั้นเนี่ยพวกเรา จะไปช่วยหรือว่า จะ ไปช่วยให้ดีขึ้นหรือจะไปช่วยให้มันแย่ลง นะอยู่ที่พฤติกรรมพวกเรานะ ถ้าไปช่วยให้ดีขึ้นก็คือไปช่วยการช่วยงาน ช่วยหยิบช่วยจับโน่นนี่นั่นต่างๆมีจิตอาสา อันนี้คือช่วยให้ดีขึ้น แต่ไปช่วยให้แย่ลงก็คือว่าไปช่วยให้คนอื่นเขาลำบาก ลำบากที่ต้องบอกสอน ลำบากที่ต้องตักเตือนอย่างเงี้ย อันนี้ไปช่วยให้แย่ลง แต่ไปช่วยให้ดีขึ้นน่ะควรไปนะ แต่ถ้าไปช่วยให้แย่ลงน่ะไม่ควรไป อายครูบาอาจารย์ท่าน นะญาติโยมครูบาอาจารย์มา แทนที่จะเป็นเกียรติเป็นศรีกับวัดกับญาติโยม ก็จะกลายเป็นอย่างอื่นไป นะอันนั้นเราก็พิจารณาตัวเองนะ นะว่าเราอยู่ในฐานะที่สมควรไหม สมควรที่จะเข้าสู่สังคมไหม เพราะเราไม่รู้จักตัวเอง เราไม่ละทิ้งนิสัยเดิมเรา ยังมีความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้อะไรอยู่อย่างเงี้ย เราก็ไม่สมควรที่จะไปเข้ากับหมู่เพื่อนเขา นะอันนั้นอยู่ที่ตัวเราเองนะ เราถ้าเราไม่รู้จักพัฒนาตัวเอง นะนั่งยังไงให้มัน เท่ให้มัน smart เนี่ย นะ ตั้งใจสวดมนต์ยังไงให้มันไพเราะให้มันเสียงดังเนี่ย เราก็ยังฝึกฝนกันไม่ได้ใช่ไหม ตื่นยังไงให้มันทันเวลา นะ เก็บผ้าพับผ้าห่มไหม พับจีวรพับที่นอนหรือเปล่าเราก็ไม่เคยรู้จักกัน เราไม่รู้จักเวลากัน นี่เขาเรียกว่าเราไม่รู้จัก กาละไม่รู้จัก ตัวเอง มันก็ลำบาก เราจะไปเข้ากับคนอื่นนี่ก็ลำบาก เราก็ต้องฝึกอยู่ในสถานที่ของเรา นะฝึกอยู่ในโซนของเรา พอเราดีขึ้นปุ๊บเราก็สามารถ up level ได้ใช่ไหม แต่เรายังไม่ดีแล้วก็ เลเวลยังไม่ถึง ก็ยังต้องพัฒนาตัวเองต่อไปอย่างนี้ งั้นเราก็ต้อง ตระหนักตัวนี้ให้มาก นะ อย่าให้เป็นที่ ลำบากของคนอื่น เรารู้จักฝึกตัวเองนะ ก็พิจารณาดู นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน